สวัสดีค่ะเด็กจิ๋ว
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์เด็กจิ๋วเพิ่งตื่นมาตะกี้นี้เอง
ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ เอา
อืม
อะไรอะทำไมยังหาวอยู่อะคะ
แต่ง่วงอยู่ค่ะ แบง
วันนี้ได้ใส่ชุดอันนี้สมใจแล้วนะคะ ใส่ชุดนักเรียนกระโปรงลายสก๊อตสีฟ้าเนี่ยค่ะ สมใจแล้วค่ะ
เมื่อวานให้ตังค์20 บาทได้ซื้ออะไรบ้างคะ
ที่มาบอกแม่ฟังไม่ทัน
ก็ซื้อขนม
ทิวลี่ใช่ไหมเห็นบอก
ใช่
เห็นเอากลับมากินบ้านนี่
เจลลี่กี่บาทคะ
ซื้อทิวลี่กี่บาทคะ
คือจริงๆทำ5 บาทแต่หนูบอกกับพี่เขาไปว่าหนูมีแต่เพียง20เขาเลยทอนกลับมาให้หนูตอนหลังหนูเลือกซื้อไอติมโคลาไปจ่ายไป5 บาท เขาไม่ทอนกลับมาให้เพราะมัน5 บาท
งั้นแสดงว่าต้องเหลือกี่บาทคะหนูเอาไป20เมื่อวานเนี่ย
ขนมที่โรงเรียน5 บาทค่ะ
เหลือไหม เหลือไหม
เหลือกลับมา
อยู่ไหนอะคะ กระเป๋ากางเกงเหรอ ไว้ในกระเป๋ากางเกงไหม
อ้าว อ้าวอ้าว
ไม่ได้กระเป๋าเกงหนูเอาออกมาแล้วอีป้องเราไอ้กระเป๋าคิตตี้สีชมพูมาใส่
อ๋อใส่กระเป๋าเก็บไว้แล้ว
อยู่ไหนคะคิตตี้สีชมพูค่ะ
อยู่ที่ไหนคิตตี้สีชมพู
หนูไม่รู้
อีป้อมเก็บไว้ให้เหรอ
ค่ะ โอ้มา พี่อยู่ข้างบนแล้ว โอ้ตัวยังหอมเสือเลยนะแม่โอ้ย มากระโดดขึ้นบันไดมาเลย โอ้ย โมนี่ชุดนักเรียนพี่นะ โอ้โห แรงมากร้ายแรงมากโมนี่จริงๆเลยเนี่ย ฮะฮะฮะ ฮะดีใจมากเลยใช่ไหม
โอ้ชอบกระโดดเรียนหน้าพี่พิมพ์
เอ้ยนี่ไงขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย โอ้ โอ้ยเฮ้ยเรียกค้างพี่เอ๊ะ มา เรียกไปมานะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ลงไปดูซิใครมา ลงไปดูซิใครมา อาจารย์เอเคมูน
อ้าว ยังไม่ได้เช็ดขาโม่เลยวางก่อนพี่เมื่อเช้าโม่อึเลอะเต็มไปหมดแล้วโม่เหยียบพิมแล้วเหรอ
ว้าย
ฮะโม่เหยียบพิมยัง อีพิมก็เลอะโม่สิโม่เร็วเช็ดก่อนโม่ยายกแม่ขากางเกงเลอะเมื่อเช้าหนูเหยียบอึสเละเลย โมโม่ โมโม่เมื่อเช้าโมโม่เหยียบอึ
ฝากก่อนเลย ลิ้นอย่างนี้
เดี๋ยวแม่เช็ดขา
มา
อันนี้คืออะไรคะ
ที่กรีดขนมาค่ะ
สีเริ่มเลย
อย่าให้โมเรียนหน้านะพี่พิมพ์
โมตั้งสติโมตะงับแขนพี่เหรอ เจ็บเลย ตีเลยตีเลย ตีเลย นี่ไงห่างมันเลยค่ะ
โอ้หางมันตีก๊อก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 เลยตีกำแพงนะก๊อกก๊อกนะ
อุ้ย
หมาหางแข็งนะ
โดนเหยียบ
อ้าวเด็กจิ๋วบ้านโมหายไปไหนคะ
คือว่าตอนนี้นะคะโมมันสามารถนอนแบบนั้นได้แล้วเพราะว่าโมมันกัดไม้ค่ะบ้านไม้ค่ะ
บ้านพังไปแล้วค่ะโดนโมกัดถล่มไปแล้วค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมเด็กจิ๋วจะพามาดูค่ะมันเป็นคุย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 เต็มไปหมดเลย โม เนี่ย ไปคุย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  ทุกอนูด้าน
ไหนคะ
ทุกอนูด้านเลยค่ะเนี่ยสองข้างเลยค่ะคือโมทำนะคะ
โมกินยา
ไปอยู่ในท้องอยู่หมดแล้วค่ะ
โมมากินยาป้าปล่อยโมมากินยาเลย
ท้องรั่ว
โมมากินยา
โมชอบกินยามากใช่ไหมแคมูล
ใช่
ดูสิ กินยาเก่งเหมือนพี่พิมพ์เลยอะ
อ่ะโมโมขึ้นมา
อย่างนี้ตอนเช้าหนูจะสามารถตื่นทันหนูจะสามารถตื่นยันดูโมกินยาดูโมกินข้าวได้
อ่ะป้าหมดก่อน โมโมมาโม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 กินยาลูก ดูโมโมกินยานะโมโมกินยาเก่งเก่ง หมดแล้วเห็นไหม
เห็นไหม
พาโมไปกินข้าวค่ะ
กินน้ำสิ
อุ้ยข้าวโมหมดแล้วยังไม่ได้เติมเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่กินข้าวเหรอ
เขาใช้หมดแล้วไม่ค่อยเติมโมไม่ได้เลยค่ะ
แคมูล แฟนคลับเขาบอกว่าให้ฝึกโม่ก่อนให้อาหารค่ะ
ฝึกยังไงคะ
จิ๋วฝึกโม่ก่อนให้ยืนสองขาก่อนให้อาหาร
มายืนสองขาได้เองอยู่แล้วค่ะ
โม่ยืนสองขา อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยโม่ยืนสองขาก่อน
เดี๋ยวโม่จะว่าตกพื้นเลย คุณมีเอาโม่ไปค่ะ
โม่
โม่ขอมือก่อนโม่ขอมือแม่ก่อนโม่โม่โม่
เนี่ยมั้ง ไม่งั้นไม่ทานนะ
โม่สงบสติก่อนโม่
โม่ โม่
โม่สงบสติก่อน
ขอมือแม่ก่อน
อย่านะ
จะได้เหรอเนี่ยป้า เร็วๆเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปโรงเรียนสายไปเหอะป้าไปโรงเรียนสายแน่นอน
เอามือแม่ก่อน
ไป
เอามือออกพิมพ์
เย็นละเย็นละครับ
ไม่ยินละ
เขาน่าจะมีแข่งหมากินเร็วอย่างนี้นะ ถามว่าโม่ชนะเด็กจิ๋ว
ค่ะ
น่าจะแข่งคู่นะหมากับเจ้าของ เป็นปาว่าชนะระดับหนึ่งในโลกกันแน่
จะเดี๋ยวนี้โมขึ้นสุภาพขึ้นนะ เมื่อก่อนป่านเนี่ยโมกินหมดแล้วอะ
เมื่อก่อน กระดงกระเด็นหกแล้วไปวิ่งเล่นกัน
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่าห้องไหนแต่ละห้องไหนเป็นห้องไหนนะ
ค่ะ
ค่ะโอเคไหมคะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเวทีค่ะ
อืม
ส่วนประตูสีเหลืองๆเห็นไหมคะ ห้องรีสอร์ท
ห้องรีสอร์ทไปดูการ์ตูนเหรอคะ โอ้ยก็เพื่อนๆวิ่งเล่นใหญ่เลยเดี๋ยวไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเลยคะ ไป
พี่
<laughs> ตามไปเล่นกับเพื่อนๆไป
อันนี้พี่ค่ะไม่พี่ค่ะ
ไปเล่นกับเพื่อนๆไป อ๋ออยู่ชั้นไหนนะคะ
ป.3
อ๋อ ตามชวนเด็กเก็บไปเล่นเลยค่ะไป
ตัวจริงเงียบมากเลย แต่อัดวิดีโอแบบไม่เงียบ
ยังไม่คุ้นลูกเดี๋ยวให้คุ้นก่อน
อัดวิดีโอไม่เงียบเลย
เออให้คุณก่อน
อันนี้เพื่อนน้องพริมนี่ห้องเดียวกันใช่ไหมคุณแม่จำได้ใช่ไหมคะ
เอมม่า
เอ็มม่าโอ้
อาตรงหนูที่นั่งข้างเด็กจิ๋วป่ะคะอ๋อใช่
โอ้ยยายเขาเด็กจิ๋วใช่ไหม
เอาเรียนที่สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เหรอ
ไม่ทั้ง
อยู่ชั้นอะไรกันนะคะนี่ป.3
ตอนตี 2มันแย่มาก
ป.3หมดเลยเหรอคะ
แล้วชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
กันหมดเลยหรือเปล่า
อังกฤษ
อังกฤษ
สามห้อง
พูดภาษาอังกฤษได้ยังคะ
เลข
วิชาเลขอ๋อ
อังก็คงเรียน
แล้วมีว่ายน้ำไหมคะ
มีค่ะด้านนี้ค่ะสระว่ายน้ำ
อืมแล้วเด็กจิ๋วไม่เห็นได้ว่ายสักทีฮะ
ต้องดูตารางสอนว่าได้ว่า
<laughs>
ของหนูนี้ไหนใส่ชุดพละ
ไว้วันจันทร์
จีนอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไปนะ
แล้วเวลาว่ายน้ำมัน
ได้นะ
นี่ G3 หมดเลยครับเป็นตัวเท่ากันหมดเลยอะ G3 หมดเลยฮะ
เจ3หมดเลยค่ะแต่อันนี้เจ2
อ๋อ G2 อุ้ยตัวสูงจัง
2 2
แม่ G2 ตัวสูงกว่า G3 ไหมฮะ
ค่ะ G3 อันนี้พี่จีวัน อันนี้จีวันค่ะอันนี้จีวันไม่ใช่อันนี้จี3
<laughs> แต่ละคนมี
อันนี้เกิดมาได้แค่1 เกิน
ที่ห้อยป้ายไม่สวยๆที่ไม่เหมือนกันดูสิแบบเนี้ยฮะ เขาห้อยแบบไหนก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะน้องยังไม่ได้ไปถ่ายรูป
เด็กจิ๋ว เขายังไม่ได้ไปที่ห้อยอะค่ะ
ขนมอย่างละ5บาท
คุณแม่นี่เห็นเปล่าน้องๆเขาห้อยแบบว่ามีสีสันเห็นป่ะ
ห้อยกระเป๋าอะเหรอ
นี่ห้อยผักกาด
ไม่ใช่ไอ้ป้ายอะ
นี่ห้อยแบบผักกาดแก้วแล้วยี่
อ้าวนึกว่าต้องห้อยของคุณคร
อันนี้เก่ามาก
ู ห้อยแบบนี้ก็ได้ใช่
เนี่ย
ถ้า
ไหมลูกห้อยได้หมดเลยค่ะ
ของคุณครูมันพังค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วแบบนี้เป็นกระเป๋าตังค์ด้วยป่ะคะ
ค่ะ
เป็นกระเป๋าตังค์ด้วยคุณแม่แบบนี้เป็นกระเป๋าตังค์ด้วยเห็นไหม
อ๋อเออดีอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปซื้อน้ำพิมพ์บ้างเอาไหม
มีลายเอลซ่าด้วยซื้อที่ไหนคะ
แบบไหน
อันนี้ซื้อจากฮ่องกง
โอ
โอ้
ที่เซ็นทรัลก็มีค่ะ
เอาแม่แบบนี้ไหม แม่ไปดูให้นะ
ที่เซ็นทรัลก็มี
มันดำ
นี่น้องนี่ก็มี
<laughs> พี่เขาใช้มานานแล้วไงมันเลยดำลูก
ใช้ตั้งแต่ป.1
อืม แล้วนี่ไงแบบนี้ก็น่ารักคุณแม่ ไหนมีใครอ๋อนี่คุณแม่มีแบบนี้ด้วย
เออเอาลายอะไรเอาลายอะไร
ต้องไป
เอาสีอะไร
ครูให้บัตรยัง
อุ้ยมีเงินมาเยอะจังเลยครับ
อยู่ในท้องด้วยค่ะ
อยู่ในท้อง นี่น้องพริมใส่กระเป๋านี่ไว้ อย่าให้หายนะเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อขนมนะ
มี แตงโมอยู่ในท้อง
นี่ได้เงินมากินมาเงินมาโรงเรียนวันละเท่าไหร่คะ
เอาเก็บเดี๋ยวหล่น
20 บาท
ไม่ได้ดูเด็ก คนนี้ก็แต่เปิดแก้วดำ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไหนก็ประกาศกัน
ยังไม่รู้ค่ะ ไปเร็วไปไป อันหนึ่ง โอเคค่ะ
ตั้งใจเรียนนะคะ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะลิตเติ้ลเชฟค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย